วันนี้มาทำอะไรคะ สวยแบบนี้คนต้องถามแน่เลย
ต้องแล้วแต่คุณหมอออยเลยค่ะ เราเชื่อใจอยู่แล้วไม่ว่า อะไรก็ตามแต่ ไม่เจ็บเลย
อุ้ยคนจะเชื่อไหมเข็มขึ้นที่หน้าไม่เจ็บจริงเหรอ
ไม่เจ็บเลย
เอออ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปหัตถการที่เจ็บขึ้น
พี่หมอพาสวย
อัปเดตความสวยนะคะทุกคนหน้าสดมาเลยทีเดียววันนี้มาทำอะไรคะ สวยแบบนี้คนต้องถามแน่เลย
ต้องแล้วแต่คุณหมอออยเลยค่ะ เราเชื่อใจอยู่แล้วไม่ว่า อะไรก็ตามแต่
โอเค เพราะว่าวันนี้เหมือนถึงเวลาจิ้มหน้าของเราอีกแล้ว ไม่ว่าจะฟิลเลอร์โบท็อกใดๆนะคะ
ก็เดี๋ยวจะมาจัดให้คนสวยของเรานะคะ สวยขึ้นต่อเนื่อง โอเคค่ะ ไปดูกันว่าวันนี้ทำอะไร <laughs> เดี๋ยววันนี้นะคะกังวลอะไรคะคุณต้าเมาส์หน่อยเมาส์หน่อยเอาจริงๆคือคุณต้าไม่รู้แต่ว่านางเป็นคนยิ้มเก่งอะทุกคน
จังหวะตกลมรักเป็นอย่างนี้
เห็นไหมเอางี้นะ เดี๋ยวเล่าก่อน คนที่ชอบมาถามหมอแบบ เนี่ยร่องแก้มหมอรำคาญจังเอาจริงๆอ่ะก็คือชีวิตนางยิ้มตลอดเวลา
ยิ้มไหมคะเพราะนางสวย <laughs> แล้วค่ะนี่ก็เลยเป็นปัญหาคาใจก็พอแบบยิ้มเยอะๆใช่ไหมมันก็เลยทำให้แบบร่องเนี้ยเหมือนบางทีมันรำคาญใช่ไหมคะแอบรู้สึกว่ามันแบบเห็นร่องชัดนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวแบบมาจัดงานผิวให้ฟูๆนิดนึงนะคะ ให้แบบร่องเบาลงแล้วก็แบบ ลิปหน้าโบนู่นนี่นะคะ ผิวสวยพระเจ้าสร้างอีกแล้วนี่ คนชอบถามว่าทำไมต้องทำบ่อยๆ ก็คือเราทำให้มันเท่าเดิมไงทำซ้ำเพราะว่าของเดิมมันก็สลายไปตามธรรมชาติเนอะเพราะว่าคนก็ชอบถามหมอนะบอกว่าอะไรรู้ป่ะแบบ ฟิลเลอร์สลายไหมสลายแน่นะ แต่ก็ไม่อยากเติมบ่อยคิดในใจเอ้า <laughs> อยากให้สลายแต่ยังไงอะถ้าสลายก็ต้องเติมเรื่อยๆไหมคะเนอะนี่ไงไม่ต้องรอเลย สวยทันที เรียกว่าสวยทันทีแต่สวยจริงๆนะคุณต้าเบาลงเลยอะ เนี่ยสวยเลยใช่
เหรอคะ
เจ็บไหมคะให้คะแนนเท่าไหร่
ไม่เจ็บเลย
อุ้ยคนจะเชื่อไหมเข็มขึ้นที่หน้าไม่เจ็บจริงเหรอ
ไม่เจ็บเลย
เอ อเอาอาจจะเพราะส่วนหนึ่งยามันมียาชานะเอาจริงๆ
อ๋อก็เป็นไปได้
ใช่ไหมคะ
อย่างเย็บผ้าเข็มจิ้มนิ้วว่าเจ็บกว่า
โอ้ยโอเคต้องเชื่อเขานะเพราะเขาเป็นดีไซเนอร์ต้องเชื่อเขานะ
ไม่ จริง
fitting ชุดใช่ไหมเราก็มันมีเข็มบางทีจิ้มตามตัวเจ็บกว่าจิ้มหน้าอีกอะ
เออ อ่ะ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 
ถ้าเจ็บมันต้องมีแบบน้ำตาอะไรเงี้ยของแต่ไม่มีเลย
อ่ะขอกระจกเลยขอกระจกให้ดูว่าอ่ะดูเอง
ดีขึ้นไหม
ก็ดีขึ้นนะคะดีขึ้นเลย
ใช่ใช่นี่ไงเห็นไหมดูร่องสิมันก็จะเนียนๆเดี๋ยวรอมันฟูอีกนิดนึง
อืม
เห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปหัตถการที่เจ็บขึ้น ฉีดโบ
ก็คือโบท็อกซ์
มันแสบมันแสบ
ใช่แต่ ว่าโบมันอาจจะมีแบบ นิดนึง
เออจริงไปสู้ต่อ
สู้ค่ะ
คือจะบอกว่ามาอยากเมาส์เคล็ดลับความสวยของผู้หญิงคือจริงๆเราจะสวยแต่หน้าไม่ได้สำคัญคืออ้าวจริงมันคือเหนียงใต้คางยิ่งสายพิลาทิสอย่างเราอะไรถ้าแบบแอปเพปอะไรนะถ้าเก่งคอแล้วเก่งอ่ะ
จริงถูกต้อง
ห้อยกันทั้งคลาสเลยนะเนี่ยเลยแบบว่า
จริงค่ะ
นี่ตั้งแต่เห็นตอนเห็นกระจกอะก็คือเริ่มแต่โบคอตัวเองมาตั้งแต่ตอนนั้นมา อันนี้ก็ต้องแจกจ่ายมาถึงคุณตา
จริงแต่ว่าเริ่มแล้วก็จะต้อง
กันไว้ก่อนกันไว้ก่อน ถามความรู้สึกเร่งด่วน
10 นาทีนะคะทุกคน
เอาสิ
ครั้งที่แล้วคุณป้าให้10
หมอออยฉีดเบามากฉีดสดนะคะถ้าเกิดว่ามีความทนได้เนี่ยสวยภายใน10
โอเค
นาที แล้วก็หลังจากนั้นก็สามารถกินข้าวออกงานได้เลยนะตอนแรกก็มีความ concern เรื่องลายต่างๆแบบลองตอนนี้ก็
แหม
พร้อมไปกินข้าวแล้วค่ะ